สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะมาพอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะเรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยายนะคะอ่ารักแท้แค่สามครั้งนะคะมาพอกับอ่าคุณย่านะคะมาพอกับคุณย่าช่องผู้เฒ่าเว้าหลายอีละกดมาพอคุณย่าแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามเด้อนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะอืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าๆละได้มีแห้งได้เว้าได้จ้ามื้อนี้มาในสภาพหน้าสดพี่น้องสดแห้งอีหลีได้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ออกกำลังกายมาน้ำยังไม่อาบนะคะ มาแล้วนะคะมื้อนี้มาแบบเร็วๆรวดเร็วทันใจนะคะยันพี่ยันน้องหนีปะนะคะก็เลยมาก่อนอ่ะมาว่าแบบรวดเร็วนะคะเพราะว่าคุณย่า วันนี้คุณย่ามีธุระนะคะเดี๋ยวคุณย่ากะเพื่อให้เหือมันมุดจักหน่อยแล้วก็จะอาบน้ำนะคะแล้วก็จะแต่งตัวจะออกไปธุระข้างนอกนะคะยันกลับเข้ามาดึกนะคะมื้อนี้เนาะนะคะเอามาเว้ามาจาบัดที่นี่มาเว้าให้พี่เห็นน้องฟังนะคะอ่าเรื่องวีรกรรมเด็กน้อยสามคนนี่ล่ะอืมเฮ็ดหยังแน่ล่ะมื้อนี้เพิ่นสิพาพี่น้องขึ้นเทิงภูนะคะขึ้นไปหาแนวอยู่แนวกินบอกขึ้นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะพี่น้องอ่าไปกับหมู่เพิ่นนะคะไปหลายคนเด้พี่น้องไปหลายนะคะเล็กน้อยพวกนี้เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึง เขาเจ้าไปเป็นแก๊งนะคะแก๊งเขาเจ้าสิมีอยู่หลายคนนะคะแก๊งเฉพาะในเฮือนนี่ก็หาแล้วแม่นบ่อ่าควายนะคะสามตัวนี่คนนี่หาคนเพราะว่าเป็นหยังไปนำกันนะคะไปแล้วก็ไปหาแนวอยู่แนวกินนะคะเด็กน้อยพวกนี้อ่าพวกของพวกเสียมนี่พวกกระต้านี่อ่าคู่กับแป้งนี่เขาเจ้าสิบ่ขาดนะคะและที่สำคัญถ้าขึ้นโคกขึ้นภูเลี้ยงควายนี่เขาเจ้าต้องมีหม้อนะคะมีหม้อน้อยๆแล้วก็มีปลาแดกแล้วก็ตำแจ่วไปเด้พี่น้องตำแจ่วไปตำแบบเครื่องปรุงไปจังซี่นะเวลามีของแกงก็คือข้างหม้อดังไฟแล้วก็แกงเลยนะคะกินอยู่นั่นแหละผงชูรสบ่มีแซ่บนะคะ แกงหมูเพิ่นนะคะบัดที่นี่สิมีแกงอ่าอีกแกงหนึ่งก็คือแกงสาวลิ้นนะคะสาวลิ้นสาว สาวลิ้นสาวยักษ์สาวหลักสาว อย่างอีกนะหลายคนนะคะเกือบสิบคนแหละพี่น้องเด็กน้อยแก๊งนี้นะคะพากันขึ้นไปเลี้ยงนำกันแต่ว่าแก๊งซุ่มนั้นจะเป็นงัวนะคะ งัวนี่พี่น้องกับควายนี่มันสิมันสิหากินแตกต่างกันเด้ควายนี่มันสิอยู่ตามโบกแม่นบ่มันสิอยู่ตามโบกตามหญ้าที่มันแฉะจังสิน้ำเป็นน้ำขังจังสิมันกินหญ้าประมาณนั้นกินแล้วมันก็แมบขี้ตมนะคะแต่ว่างัวนี่มันสิไปหากินทั้งเทิงนะคะล่อขึ้นไปทั้งเทิงก็ยากยากในจังน้อยเพราะว่างัวนี่มันสิไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าควายนี่ถ้ามันมีน้ำมันสิอยู่นะคะเจ้าของควายนี่ก็สิมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์หยังล่ะมีสิทธิ์เดี๋ยวเราหาอยู่หากินนะคะแต่ว่าเจ้าของงัวนี่ลัดอย่างเดียวนะคะ เพิ่นไปนำกันทุกมื้อนะคะแก๊งงัวนี่อ่าแต่ว่าเวลามื้อนั้นเพิ่นก็เลยคุยกัน สูๆว่าซั่นอันเด็กน้อยห้าโตนี่สาวลินเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่นะคะอันเด็กน้อยห้าโตนี่อันหมู่สูสิไปหาอีหยังกินก็ตอนเที่ยงว่าซั่นสูซื้ออีหยังมากินข้าวนำว่าเพิ่นถามเนาะเด็กน้อยซุมนี้ก็เลยบอกว่าอันบ่ได้ถืออีหยังหมู่ข่อยถือตั้งแต่เสียมแล้วก็อันอีแม่เฮาอันอันแม่ตู้ห่ออันแจ่วอันให้กับปลาแดกว่าซั่นกับหม้อแน่สิเอาไปขึ้นไปแกงสิไปหาแนวพุ่นละไปหาเก็บผักหวานลำอีหลอกเทิงๆดอกกระเจียวไปหาขุดแมงจีนูนอืมไปหาขุดเบ้า เออสิไปหาเบ้าพ่อมันสัญญาณนั้นเบ้ามันออกเด้พี่น้องนะคะอืมสิเอามาแกงว่าซั่น ทางหมู่เพิ่นมันก็เลยว่า อ้าวบ่ซั่นเฮาไปนำกันมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นคิดเด้ว่าเด็กน้อยพวกนี้ต้องไปกินแกงเบ้านำเขาแน่นอนว่าซั่นอยากไปกินแกงเบ้า พี่น้องก็เห็นบ่เบ้าเบ้าก็คือแมงจูจีนน่ะโตใหญ่ๆที่มันโตเป็นโตสีอ่าอัน ปีกมันน่ะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะน้ำตาลน้ำตาลแดงๆมันอันเวลาเฮาจับมันจะฮ้องดังอุดอิดอุดอิดอุดอิดนั่นเสียงมันนะคะแต่ว่าตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ซ้ำใหญ่เติบไหม ใหญ่เติบอยู่ค่ะเอ่อสำหรับอ่าเบ้านะคะตัวเบ้าบัดที่นี่มันสิเฮ็ดหู้อยู่ในกองขี้ควายนั่นแหละพี่น้องแต่มันบ่คือกันเด้มันบ่คือกันกับแมงจูจีนะคะเพราะว่าตัวเบ้านี่ถ้ามันเป็นแม่มันแล้วนี่หั่งเบ้าเนี่ยแต่ละหั่งเนี่ยมันสิได้ประมาณสิบกว่าถึงยี่สิบกว่าลูกนะคะไข่มันนะไข่เบ้าอันขุยของมันนะคะสิแตกต่างแตกต่างกันบ่จากขุยอันอ่าขุยจิรอขุยจุจีแตกต่างกันนะคะเพราะว่าขุยเบ้านี่มันสีเวลามันควัดขึ้นมาตีนมันควัดขึ้นมามันจะเป็นมันจะเป็นขุยดินใหญ่ๆนะคะและมันก็จะอยู่ตามมันกองขี้ควายนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันสิมีขุยคือกันกับขุยจิรอแต่ว่ามันใหญ่ใหญ่กว่าขุยหนูจังซี่นะมันสิเป็น อันบอกบ่ถึงพี่น้องตีนที่มันควัดขึ้นมาน่ะมันสิเป็นเป็นริ้วเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเออถ้าเห็นเป็นจังซั่นเขาเจ้าสิเอิ้นว่าอุ้ยขุยเบ้าจังซี่นะถ้านานั่นมันสิ นาเดือนประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนะคะเบ้ามันสิออกเป็นโตเลยเด้บัดที่นี่มันมันสิเข้าไปไข่แล้วมันก็สิเป็นอ่าเอาเอาเอาขี้ดินเอาเอาขี้งัวขี้ควายเนี่ยพี่น้องมันสิกิ้งนะคะกิ้งเป็นก้อนประมาณซ้ำนี่ล่ะกำปั้นผู้ใหญ่เลยนะคะเป็นก้อนกลมๆแล้วมันก็จะเอาตัวอ่อนมันฝังเข้าไปทางในแล้วมันก็กิ้งไว้จังซี่นะพอฮอดเวลามาอ่าตัวเบ้ามัน ตัวที่แซ่บที่สุดคือตัวเป็นนางพี่น้องตัวที่มันเป็นนางเป็นแมงจูจีแต่ว่ามันสีขาวนะเขาจะเอิ้นว่านางนะคะเฮากะควะนะคะอันบีออกมาจังซี่บีบีหน่วยขี้ควายออกมานะคะเฮาก็จะเห็นตัวเบ้านะคะอืมแต่ว่าถ้าเฮาเอาเร็วเกินไปมันก็จะเป็นตัวหนอนนะคะแต่ว่าถ้าเฮาเอาประมาณพอดีมันเป็นนางนี่มันจะเป็นน้ำนมแซ่บนะคะพี่น้องแกงแซ่บนะคะเออแกงนั่นแกงงัวก็เลยว่าอันรู้สูเรียกร้อยพวกนี้ว่าซั่นเพราะว่าผู้ซุ่มนี่สิน้อยกว่าเด้ซุบุเพิ่นเป็นสาวแล้วนะคะอันมุตูไปเด้อสูแนวว่าซั่นมุตูมีทอดไข่เด้อมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปก็ไปตัวเนาะอันหมู่ข่อยบ่ค่อยอันอันสันทัดปานใดดอกทอดไข่เพื่อข่อยอันอยากหาอันกินหาแกงเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้ยผู้ตัวมีทอดไข่ว่าซั่นไปนำกันอันเล็กน้อยพวกนี้ก็คิดในใจอยู่ว่าอยากกินทอดไข่ทอดไข่สมัยนั้นนะคะเป็นอีหยังที่แบบว่าหยังล่ะ เป็นอีหยังที่แบบว่าเป็นของดีวิเศษจังสินะของดีที่หนึ่งเลยถ้าได้ทอดไข่นะคะอืมเนาะนะคะอยากกินทอดไข่นะคะเจ้าแล้วไปหาแนวอยู่ในกินเพิ่นก็ได้กระเจียวแน่ได้อีลอกแน่ได้เบ้าแน่นะคะได้อ่าจินูนแน่นะผักหวานแน่นะคะ เออหลายอย่างนะคะพี่น้องกะมากะมาตอนเที่ยงมาเด้ป่ะทีนี้ควายนี่มันบ่ยากพี่น้องควายมันมันอยู่ตามโบกมันนอนเนาะมันบ่ได้ยากนะคะไอ้หมู่เพิ่นก็ล้อลัดงัวแหละบาดที่นี่สาวยักษ์ก็เลยว่า ที่แรกเพิ่นถาม มึงได้หยังมากินก็ยักษ์ว่าซั่นสาวลิ้นถามอุ้ยกูได้ทอดไข่ตัวมื้อนี่ว่าซั่นปกตินะคะสาวยักษ์นี่สิเป็นผู้ไปลัดงัวให้หมู่เพราะว่าเจ้าของบ่ได้แนวกินไปนะคะเออเจ้าของขี้คร้านห่อประมาณนั้นนะเออสิเป็นผู้ไปลัดงัวให้หมู่ให้สาวลิ้นจังซี่นะพวกกับพวกหมู่หลายๆคนนะบัดทีนี้มื้อนั้นเพิ่นก็เลยคิดว่ากูขี้คร้านเด้กูขี้คร้านลัดงัวกูจังได้ดีเนาะไปขุดกระปูมามาตำแล้วก็มาปั้นเอาน้ำมันมาอูกระปูให้มันเหลืองๆนะพี่น้องแล้วใส่ใบผักนะคะมันก็คือกันกับทอดไข่จังซี่นะให้เป็นเปียงน่ะนะคะโอ้ยหมู่ก็ตามอันไปทางใดสาวยักษ์ไปทางไหนยักษ์ยักษ์มึงไปนอนอยู่เครือพุ่นไปว่าซั่นมึงไปนอนสบายเลยเดี๋ยวหมู่ตู่สิพากันอันเดี๋ยวหมู่ตู่สิลัดให้ดอกงัวเพิ่นว่าเพิ่นอันแกล้งเพิ่นนะคะเพิ่นคุยให้ฟังอยู่บัดที่นี้เพิ่นก็ ลัดงัวให้สาวยักษ์นะโอ้ยฮอดเวลาเที่ยงมาเด็กน้อยพวกที่เลี้ยง พวกที่เลี้ยงควายแม่นบ่มันก็อ่าได้แนวอยู่ได้กินมากเขาเจ้าบ่ได้ยากเด้พวกนี้นะคะซุ่มอ้ายก็ดังไฟซุ่มมันสาวเอื้อยก็จัดการเฮ็ดกินสาวเอื้อยนี่เฮ็ดกินเป็นตั้งแต่น้อยๆเด้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บสุดยอดเลยนะคะอู้ยคุณยายยังคิดอยู่ว่าผู้ใดได้เป็นนางลูกนางเมียนี่หวยบ่ได้ธรรมดานะคะสาวนี่เฮ็ดกินแซ่บเฮ็ดกินเป็นมาตั้งแต่อายุอ่า ยังเก้าปีสิบปีพุ่นเด้นะคะเฮ็ดกินนี่แซ่บนะคะฝีมือนี่อุ้ยสุดยอดนะคะอืมถ้าเป็นคู่มือนี่บอกค่าดอกละสามล้านเขาจะบ่ต่อเป็นหยังล่ะให้กินแซ่บตัวเนาะอืมคนกับผู้งามกว่าหมู่น่ะลูกพ่อนี่แม่นี่เล่าล่ะเป็นผู้งามกว่าหมู่ค่าดองก็สิได้ประมาณหลายกว่าหมู่นี่แหละ <laughs> บ่ทันได้เล่าให้ฟังตอนนั้นนะคะ บัดนี้ก็จัดการแกงแล้วอ้ายกับผู้ผู้อ้ายผู้อ้ายบ่าวเพชรมานี่ก็เป็นผู้อันดังไฟแม่นบ่สาวเอื้อยก็จัดการแกงผู้น้องก็พากันนั่งถ่ากินนะคะแกงงัวมาบัดทีนี้เออเพิ่นไปกินเนี่ยเพิ่นสิไปกินอยู่น้ำสางพี่น้องมันจะมีสางนะคะสางสองสางสางนึงเขาเจ้าเอิ้นว่าสางหมาเจหรือว่าสางหมาตูนมันสิเป็นเวิ้งอยู่ในตีนภูเขานั่น อ่าเพราะว่าอันอันบ่อนที่กินน่ะมันเขาเจ้าสิเอิ้นสร้างสารก็คือมันสิมีไม้ไผ่เพิ่นสิเอาไม้ไผ่ผู้ใหญ่เพิ่นเอาไม้ไผ่เจาะเข้าไปนะน้ำมันสิไหลออกมาจากภูเขาเลยอันนี้ก็คือบ่มีอีหยังแตะต้องมันเลยนะคะเป็นน้ำธรรมชาตินะคะไหลลงมาก็สิเป็นสางหมาแจ๊ะนะคะสางหมาแจ๊ะนะเวิ้งใหญ่เด้พี่น้องสางหมาแจ๊ะน้ำนี่ใสนะคะเออบัดที่นี่มากินข้าวว่าซั่นสูอันอียักษ์เพิ่นว่าอันเอามากินมึงดูทอดไข่มึงมื้อนี้กูลัดงัวให้มึงมัดมือแล้วว่าซั่นอืมงัวนี่กูลัดให้มึงมัดมือกูต้องการกินอันทอดไข่ว่าซั่นอันบริการนะคะบริการให้สาวยักษ์นี่นั่งใกล้ๆกับสางจังเวลาหิวน้ำเวลาสมัครน้ำจังได้กินจักประมาณว่าเพิ่นเอาใจจังซี่นะเอาใจ <laughs> โอ้ยนะคะพี่น้องสาวยักษ์กะลีลานะคะบ่แกะจักเทื่ออันทอดไข่น่ะเฮ็ดจังใดก็บ่แกะจักเทื่อนะคะบัดที่นี่ก็หมู่ก็เอามาอีดออดบ่อยากแกะแล้วนั่งก็ได้เออถึงเวลาแกะตัวบัดที่นี่เอามากินสาวลิ้นกินก้อนหมูนะคะเพราะว่ามันเป็นแผ่นนะมันคือทอดไข่นะพี่น้องแล้วเฮ็ดดีๆนะคะอ่าเอามากินกินคำแรกเข้าไป ทอดไข่มันก็จะกินจังซี่วะว่าซั่นอียักษ์ มันก็กินจังซี่วะว่าซั่นมันก็กินจังซี่แหละเนาะกูก็ห่อใส่ใบตองมามันฮ้อนมันก็สูงตัวว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แต่ว่ากินมันแปลกๆแนวว่าอันเล็กน้อยสมัยแต่ก่อนเนี่ยบ่ค่อยได้กินทอดไข่มันก็เลยบ่สันทัดมันก็อยากปึกแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> ตัวได้ง่าย อืมกินไปกินมากินไปหมดใกล้สิหมดละเพิ่นก็กินโพตัว สาวลิ้นนะคะเพิ่นกินโพเพิ่นคิดว่าเป็นทอดไข่จังซี่นะแล้วไปถือตีนกระปูบัดทีนี้สาวยักษ์ก็ออกบ่หมด อียักษ์ว่าซั่นมึงโอ้ตีนกระปูมึงโอ้กระปูให้กูกินซะบ่กูก็นึกว่ามึงอันอันทอดไข่ว่าซั่นกูซาไลงัวให้มึงเบิดมืออีปอบมึงว่าซั่นขอโทษหลายๆนะคะที่ใส่คำบ่สุภาพ <laughs> เด็กน้อยนะคะอืม มันเอาจักบาทซะดอกว่าแล้วเพิ่นก็ยกขบาท่าเพิ่นขึ้นนะคะขอโทษนะคะพี่น้องและก็ยัน ไปนะคะเออร่างของสาวยักษ์นะคะก็ลอยละลิ้วปิวเป๊ะลงใส่สางหมาเจ๊เพราะว่านั่งนั่งนั่งหิมสางเด้นะคะก็เป๊ะลงไปเลยนะคะโอ้ยขึ้นมาในสภาพอันเปียกปอนไห้นะคะกินข้าวก็ลังสิอิ่มนะคะก็เลยลงไปกินน้ำอยู่นั่น <laughs> แต่ว่ากับเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะถึงสิตีกันหรือว่าถึงสิผิดเลี้ยวกันเขาเจ้าก็ถือกันคือเก่านะคะสรุปแล้วก็เลยขากลับมาได้บัดนี้มาตัวบัดนี้ไปสู้ว่าสั่นคำแล้วหาอยู่หากินเขาอีเอ้ยเขาได้หลายได้แนวกินเขาเจ้าว่าสั่นมื้อแน่ได้ฮอดอีหยังล่ะได้หมดขวนคุยางอุ้ยมีหมดแม่งแข้งอันมีฮอดบ่มีแต่จักจั่นนะคะแต่ว่ามีนางจักจั่นนะคะย่ำนะย่ำจักจั่นได้นางเบ้านะคะเบ้านี่หาบมาเลยพี่น้องหาบมาสู่อันไม่ตู้นะคะอืมกระตาน ห่วย อันกระตาสองกระตาทั้งคู่กับแปงมันก็เต็มเด้แม่นบ่เพราะว่านั่งเบ้ามันบ่อึดนะคะพี่น้องหาเบ้าลงมาเลยที่นี่อืมผักหวานก็เก็บมานะมาให้แม่ตู้แกงนะคะยามแลงเจ้าของกินแล้วนะคะตอนเที่ยง พ่อมานะคะใกล้สิฮอดบ้านตัวงัวกับควายมันมานะคะแก๊งนั่นก็มาคือกันนะคะมานำกันร้องเพลงล่ำแต่ว่าสาวลินเพิ่นล่ำม่วนเด้สาวยาเพิ่นก็ล่ำม่วนสาวลักเพิ่นก็ล่ำม่วนคือกันนะฟ้อนนะคะไอ้คนประมาณสิบเนี่ยซ้ำคนประมาณเอาบุญพเวทหมู่ร้อยพุ่นละพี่น้องนะคะลงมามาใกล้สิฮอดบ้านแล้วควายบ่าวเลิศขี่บัดทีนี้อันเขาเจ้าสิแข่งกันจังซี่นะพี่น้องผู้ใดนะคะผู้ใดอันเลี้ยงควายอิ่มนี่แม่นบ่มาฮอดบ้านก็สิได้รับการชื่นชมจากผู้ปกครองประมาณนี้นะเออถ้ามันขี่ก่อนก่อนสิฮอดคอกนี่สวงมันนี่สวงมันตรงนี้ตรงนี้มันจะเต็มนะคะพี่น้องถ้ามันขี่นี่มันก็สิแวบเข้าไปแม่นบ่เออมันแวบเข้าไปมันก็สิเฮ็ดให้อันอันคือมันบ่อิ่มจังซี่นะโอ้ยใกล้สิฮอดบ้านอันควายเพิ่นขี่กองทอยจังซี่แล้วก็เปะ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 ลงนะคะบ่าวเลิศกับบ่าวอันเพชรไหกากนะคะพี่น้องเพราะว่าอันควายตัวนั้นบ่เพิ่นรับผิดชอบเด้แต่ว่าอีอันดอนอันในบักทั่วดำนี่อันกับอันเด็กน้อยอันสามตัวผู้หญิงนี่สาวเอื้อยสาวกลางสาวน้องเลี้ยงมันบ่ขี่มันเคยมาขี่อยู่คอกกับลูกมันน่ะมันก็เลยอิ่มนะคะพวกนี้ก็ไห้ว่าซั่นผิดมกผิดใจแห้งโอ้ยควายขี่ควายกูขี่แล้ว <laughs> ควายขี่นะคะไห้กากเลย <laughs> เออนะคะมาที่นี่นะคะอืมมาฮอดบ้านก็ได้แนวอยู่แนวกินมาโอ้ยปู่ย่าก็ชื่นชมตัวอู้ยอีหลาว่าซั่นพากันเก่งแท้ลูกโอ้ยจิแม่นอันสมกับอันอันพ่อตู้แม่ตู้แพงเนาะว่าซั่นอุ้ยผู้ดังก็ตีแวะตีแวะตีแวะตัว <laughs> มันดีใจนะคะเอออ่ะคลิปนี้อ่ะซ้ำนี้นะคะพี่น้องมื้อนี้สิมีมีธุระแต่ว่าถามมาท่านนะคะอ่าคุณยายจะลงอีกคลิปนึงนะคะเล็กน้อยพวกนี้สิพาพี่น้องไปอ่าไปแห่บุญพเวทไปเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นแห่นะคะเออวีรกรรมมีหลายเด้พี่น้องเพราะว่าหยังล่ะพี่น้องเคยกินบ่สาโทกินเหล้าโทกับสมพักเสียนสมัยแต่เก่านะคะเอ้ยอีหล่าของไผนะคะพี่น้องยกขาขึ้นแต่ละขาเนี่ยบื้อว่าแม่นนั่นว่าแม่นหยังล่ะเขาจะเอาโฟดมาอันอุดสอดหมดแล้ว <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะเมื่อสกอนเดอร์อย่าลืมออกกำลังกายนะคะสามสิบนาทีนะคะต่อครั้งต่อวันนะคะหรือว่าหนึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีกินอาหารให้ตรงเวลากินแล้วล้างไม้ล้างมืออย่าลืมใส่แมสนะคะไปใส่มาใส่กันลืมใส่เจลล้างมืออย่าไปอยู่ในที่วังชุมชนนะคะแออัดอย่าไปอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะคะถ้าอยู่ก็อยู่ในที่โล่งนะคะอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่เป็นหยังดอกเนาะดูแลสุขภาพร่างกายเมื่อสกอนนะคะมื้ออื่นเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่เด็ดกว่านี้นะคะโอเคสวัสดีจ้าบ๊ายบาย